I am Psycho Mantis. That's right. This is no trick. It's true power. It's useless. I told you, I can read your every thought.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องงานค่าย McFarlane นะครับ Metal Gear Solid ตัวละครที่เราจะแกะกันวันนี้คือ Psycho Mantis นะครับ งานกล่องงานนี้เป็นงานกล่องจากปี 1998 ยังไม่เคยแกะมาก่อนเลยครับ จนวันนี้ก็ปาเข้าไป 25 ปีแล้ว งานนี้ก็ยังนอนกล่องอยู่จนถึงวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะมาแกะกล่องครั้งแรกกันเลยนะครับ ดูรายละเอียดกันก่อนนอกกล่อง งดงามมาก หน้ากากสวยงามมากครับ แน่นอนมีบอลพลังจิตของ Psycho Mantis หน้ากล่องนะครับ มีรูปปั้นที่อยู่ในเกม ซึ่งรายละเอียดนี้ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เยี่ยม มาดูหลังกล่องกันบ้างนะครับ ก็จะมีลายของเล่นในงานค่าย McFarlane ลายเดียวกันนะครับ ก็คือ Metal Gear Solid ก็จะมีทุกตัวละครเลย ตั้งแต่ Solid Snake ไปจนถึง Liquid Snake นะครับและยังมีภาพ recap ของ Solid Snake และ Meryl Silverburgh นะครับ ตั้งท่าได้ 90 มากเลย เห็นหลังกล่องแบบนี้อยากจะเก็บให้ได้ทุกตัวเลยนะครับ ติดอยู่ที่ว่ามันหายากซะเหลือเกินใครมีใครเคยเห็นก็แวะมาทักกันได้นะครับ พร้อมจะซื้อ และด้านล่างก็แน่นอนครับ งานค่าย McFarlane จะมีงาน The X-Files Spawn ก็คลาสสิกมาก ตอนนี้งาน Spawn ยังหาได้นะครับ ค่อนข้างมากเลย หาได้เรื่อยๆ ดูวันที่นะครับ ปี 1998 โคนามินะครับเป็นลิขสิทธิ์แท้จากโคนามินั่นเองนะครับ งาน McFarlane เอามาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ นี่กล่องเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เจ้า Psycho Mantis ยังอยู่ในกล่องอยู่ตั้งแต่ปี 1998 โอ้25 ปีแล้ว กล่องยังดูดีอยู่เลย แต่จริงๆในภาพมันดูขาวใช่ไหมครับ จริงๆของจริงมันเหลืองแล้วล่ะครับ กล่องใสๆเนี่ยครับ หน้ากล่อง อ้าว มาได้เวลาแกะกล่องกันนะครับ ได้โดยวิธีการแกะกล่องของผมนะครับ ก็จะพิเศษนิดนึง ผมจะพยายามแกะโดยไม่ให้กล่องนั้นบุบสลายเสียหายนะครับ ก็จะแกะจากทางด้านล่างของกล่องนะครับ กรีดพลาสติกค่อนข้างหนาทีเดียว กรีดเข้าไป กรีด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 เข้าไปด้านล่างนะครับ พยายามอย่าให้โดนเนื้อพลาสติกด้านในกับกระดาษนะครับ กรีดตามขอบแบบนี้เลย ระวังมือด้วยพอกรีดเสร็จแล้วก็ดึงออกมาเลยนะ หัวบางนิดนึง ดึงออกมาด้านล่างนะครับ ดึงไปเถอะครับ ไม่มีปัญหาหรอก กล่องพลาสติกมันทนได้อยู่แล้ว อ้าว ออกมาแล้วกล่องใสๆด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ ดูตัว Psycho Mantis กันก่อนเลย แกะออกมาจากเปลือกพลาสติกก็ต้องแงะกันนิดนึงนะครับ งดงาม ขอดูนิดนึง สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ ตัวด้านในสวยมาก งานดี แกะออกมา ปกติแล้วงาน McFarlane นะครับ ถ้าเก็บไว้ในกล่องนานๆ อุณหภูมิสูงๆ มันมักจะมีความเหนียว แต่ผมโชคดีมากนะครับ ที่งานนี้มันไม่เหนียวเลย สวยงาม โอ้โห รายละเอียดดีมากๆเลยนะครับ สวยมาก มีจุดขยับเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นกริมมิกแต่จริงๆก็วางตั้งโชว์เฉยๆ ก็จะตั้งท่าประมาณนี้เลยครับ ดูด้านหน้ากันบ้าง มีบาร์โค้ดอยู่ที่หน้าของ Psycho Mantis นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสายของหน้ากากนะครับ ก็จะติดที่ศีรษะของ Psycho Mantis มาเลย ยกแขนได้ประมาณนี้นะแขนซ้ายแขนขวายกขึ้นมาประมาณนี้ครับในส่วนของขาก็ขยับได้บ้างนะครับ แต่ก็จะขยับตลกตลกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นจอยที่ไม่ได้เป็นจอยแบบใหม่ ใน Figma หรือใน Figuarts สมัยนี้แล้วครับ ก็จะมีเก้งๆกังๆนิดนึง เหมือนเตะตะกร้อแต่ยอมรับได้เพราะว่าเราไปตั้งโชว์เฉยๆแล้วนะหันศีรษะได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ซ้ายขวาเอามาดูหน้ากากกันบ้าง หน้ากากก็จะมาในลักษณะทึบด้านในนะครับดูตรงนี้ทึบด้านนอกก็จะเป็นเหมือนในเกมเลยนี่ดูชัดๆกันนิดนึงนี่ด้านในก็เป็นทึบแบบนี้นะครับ วิธีการประกอบก็คือเอาติดไปในด้านหน้าของ Psycho Mantis ได้เลยนะครับ ยัดลงไปแบบแน่นๆเลยครับ เพราะว่ามันพอดีเป๊ะนี่แบบนี้ไปดูภาพชัดๆนะครับ หน้ากากที่ติดไปกับหน้าของ Psycho Mantis ออกมาได้งดงามมากนะครับโอ้โหเหมือนเกมเป๊ะเลยชอบ สวยๆนี่พอยืนออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ติดได้แน่นแนบแน่นดีจริงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะหันซ้ายหันขวาได้ มาดู prop กันบ้างนะครับ เจ้ารูปปั้นนี้นะ ก็มาเป็น prop ให้กับ Psycho Mantis ด้วยนะครับ มันจะต้องวางอยู่บนเสาเสานี้ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งเหนียวบางทีมันก็ดึงยากนิดนึงอ่ะขอลองประกอบแป๊บหนึ่งนะครับประกอบนิดนึงอุ้ยแน่นแน่นโอเค วางได้วางตั้งได้แต่ผมว่ามันก็เฉยๆนะ prop อันนี้นะแล้วก็มีแจกันดึงออกมานะครับแจกันก็ไม่มีอะไรครับแจกันเฉยๆนะครับ ก็ลงสีก็โอเค ไม่ได้แย่ไม่ได้สวยมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นลูกบอลพลังจิตของ Psycho Mantis นะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับด้านในก็เป็นแค่พลาสติกที่หุ้มด้วย พลังจิตด้านใน พระเอกของเราอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ งานดีจริงๆผมชอบมากประทับใจจริงๆนะครับ ด้านหน้าด้านหลังรายละเอียดสุดยอดมากเดี๋ยวตอนท้ายจะ recap ให้ดูนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะรันยาวเลยจนจบ ผมว่าผมชอบมากเลยครับงานนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ถ้าขยับได้เยอะอีกนิดนึงก็คงจะดีนะไม่เป็นไรครับประมาณนี้ มาดูรอบๆกันบ้างนะครับนี่ Psycho Mantis เวลาเราวางอยู่บนฐานลอยแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับในเกมเป๊ะเลยนะครับ งดงาม ด้านหน้าด้านล่างลงมาที่ลำตัวโอ้รายละเอียดดีมากนะครับ มีทั้งสายทั้งรายละเอียดของรองเท้าหนังรองเท้าบูทนี่ทำออกมาได้ ครบถ้วน มีบาร์โค้ดที่แขนเช่นกันนะครับ สายรัดอะไรลงสีมาได้ดีแยกสีมาได้ดีมากไม่มีเลอะเปื้อนเลยครับ ด้านซ้ายบ้าง สวยงาม ผมคิดถูกมากเลยที่ผมแกะออกมาวันนี้เนี่ยโอ้โห ยอมจริง นะ ยังไงก็คลิปนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับฝากช่องไว้ด้วย Yarkdoonung X Yarklengame ครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ